สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ นาผู้ใหญ่เจนะครับ บ้านยางโล้นตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ตอนนี้กำลังเฮ็ด ลาน ตากข้าว เดี๋ยวจะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ เอาขึ้นมาตากครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิก็ประมาณสัก40 องศา <laughs> ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมากๆต้องหาอะไรเย็นๆ
ต้องกินน้ำมะตูม
ตูมเย็นๆเป็นวุ้นๆหน่อย เหมาะ ตากข้าว เดี๋ยวเอาข้าวมาเทแล้วจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้ยเมาน้ำกู
ระวัง เอาลงเอาข้าวลงครับ ปีนี้ต้องดูว่าจะได้กี่กระสอบ เม็ดข้าวก็สวยหอมหอมข้าวใหม่ครับ
ฮะ ไปไปไป
ข้าวเปลือก หมากเขายังเขียวอยู่เนาะบางหมากกันเนาะ
เออ บ่แห้งเลย ยังเขียว
อันนี้ใช้รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวจาก ทุ่งนา แล้วก็ใส่รถไถเอามาตาก
ป้ามาสวด โอ้พ่อ แต่ก็คือแล้ว ขายเบิดแล้วเนาะ ครับ ครับ โอ้ลูกชายข่อยเบ้า เนี่ยมา พากูไปนอนน้าแน่นว่ะ โอ้ยอยากไปนอนกับคนนั้นยากว่าไงเอ้ยว่ะ
อากาศดีครับตอนเย็นประมาณ 4 โมง
เอาเอาได้นี่
5 โมงเย็นตอนนี้ 4-5 โมงแรงครับ
ตอนนั้นละ
เราเอาเข่าขึ้นมาดวงอาทิตย์กำลังสิตกครับนู่น
ลงก็ได้
งาม เอาเข่าลง ตาก
บ่ได้เดี๋ยวมันเสีย นั่นดิ เอาขึ้นมาบ่เด้ลองดูดิ
บรรยากาศดีมาก นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากตอนนี้ ผู้ใหญ่เจกับ ป้าง นะฮะ กำลังเอาข้าวลงรถไถนี่ก็จะไปขนจากที่ รถยังก็รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวพอเกี่ยวเสร็จก็มันเต็มมันก็จะร้องแล้ว รถเกี่ยวข้าวก็ทำการปล่อยข้าวผ่านทางท่อมาใส่รถไถ รถไถก็ไปขนจากทุ่งนานะครับ ขนจากทุ่งนามาขนจากทุ่งนามาเนี่ยฮะจะสังเกตว่า ล้อรถมันมีแต่ขี้เลนขี้โคลนขี้ตม แต่ก่อนเป็นรถไถเดินตามทุกวันนี้ก็เป็นรถแทรกเตอร์ก็ง่ายหน่อยครับนั่งขับไม่ต้องเดิน แต่ต้องขับเป็นนะไม่งั้นรถคว่ำ <laughs> อันนี้ก็บรรยากาศดี กำลังเกี่ยวข้าวครับ เอาบัวเนี่ยเจ๊เอาบัวมาเนี่ย นี่รถเกี่ยวเสร็จนะครับ รถเกี่ยวเสร็จก็จะเอาข้าวมาใส่รถไถเพื่อเอาไปใส่ที่ลานข้าว หมดแล้ว ไอ้ขี้ตมเนาะ นะย่ำบ่ให้มันล่มเนาะ ย่ำไม่ต่อเฟืองเอา นี่ครับ เมื่อวานนี้รถมาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ให้รถไถขนมานะครับ นี่เราก็ตากให้มันแห้งครับ ประมาณสัก3 วันสัก3 แดดครับ ตากข้าวเปลือก นะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียว นี่ฮะ ตากไว้ครับ เดี๋ยวพอตากเสร็จก็ พอแห้ง ว่ามันแห้งได้ที่แล้วมันไม่มีความชื้นแล้วนะครับไม่มีความชื้นแล้วก็ เอาใส่กระสอบ นะครับเอาใส่กระสอบเอาใส่แบบ ทั้งเปลือกนี่แหละครับใส่กระสอบทั้งเปลือกเลย เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ครับที่ฉางนะครับ แล้วเวลาเราจะกินเราก็เอาไปสีนะครับที่บ้านก็มีโรงสีเล็กๆนะครับ อันนี้คือวิถี การเก็บเกี่ยวของชาวบ้าน นะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับบางคนก็ยังเกี่ยวบางคนก็ใช้รถนะครับ ตามยุคตามสมัยครับแต่ก่อนเริ่มต้นตั้งแต่ใช้ควายไถนานะครับก็มีรถไถเดินตามก็มีรถแทรกเตอร์ นะครับ การเกี่ยวก็ จะเกี่ยวเฉพาะที่เอาไว้ทำอะไรแม่พันธุ์ข้าว ที่เขาจะเอาไปเป็นข้าวปลูกในปีถัดไปอันนั้นก็ต้องใช้มือเกี่ยว นะฮะเพื่อถ้าใช้รถเกี่ยวเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีเศษ อะไรต่างๆผสมมาอยู่นะครับแต่ถ้าเราใช้มือเกี่ยวเราก็จะคัดเมล็ดได้ดีกว่า นะครับก็เลือกเมล็ดที่จะเป็นแม่พันธุ์ในปีถัดไปนะครับก็ใช้มือเกี่ยวในตัวนั้นนะครับอันนี้ก็ ที่เราจะไว้กินก็ใช้รถเกี่ยวได้เลยนี่ฮะก็เอามาตากไว้ประมาณสัก3 แดดครับ3 แดด4 แดดก็แล้วแต่สภาพอากาศแต่ช่วงนี้อากาศแดด อากาศร้อนในช่วงตอนกลางวันนะครับตอนเย็นก็อากาศเย็นขึ้นนะครับ อันนี้ก็ใครชมคลิปนี้นะฮะตั้งแต่ต้น นะครับตั้งแต่พาเกี่ยวข้าวขนข้าวขึ้นมาที่ลานนะครับแล้วก็เอามาตากเนี่ยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรือง Channel นะครับ จะเอาวิถีแบบชนบทนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับฝากกดติดตามเยอะๆเลยนะครับไปเลยครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ นี่ฮะ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามชมช่องโจ้รุ่งเรือง Channel นะฮะก็กดติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคลิป ที่ชนบทนะฮะที่สกลนครให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ฝากกดติดตามด้วย นะครับก็คลิปก่อนหน้านี้ก็มี คุณยายบุญส่งเนาะที่ ตำหูกนะครับหรือทอผ้าภาษาภาคกลางนะครับแล้วก็มีคลิปหมูหันมี ไก่อบฟางนะครับเยอะแยะเลยไปลองชมในช่องโจ้รุ่งเรือง Channel นะครับฝากกดติดตามครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย บรรยากาศดีดีตอนเย็นๆ เดี๋ยวที่ตรงนี้จะทำเป็นรีสอร์ทนะ ตรงนี้ เดี๋ยวปีหน้า เตรียมมาได้เลยฮะกางเต็นท์นะจะมีบ้านขึ้นเป็นหลังๆเลย แล้วก็กางเต็นท์ได้ครับ บรรยากาศเดี๋ยวมองไปจะนู้นมันจะมองแบบว่าเหมือนมองจากที่สูงลงที่ต่ำฮะ มองเห็นบรรยากาศดีครับ ปีหน้านะครับ เจอกันครับ